ชิลไลฟ์ชิลฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
ผมชื่อ นายทักษ์ ผดุงพรพิทยา เป็นเจ้าของร้านบ้านไอศกรีมบุฟเฟ่ ร้านเราก็เพิ่งเปิดใหม่ เพิ่งเปิดรับลูกค้าใหม่เหมือนกัน ก็ยัง ลองผิดลองถูกกันอยู่ แต่ก็คิดว่าแนวโน้ม ไปในทางที่ถูกมากกว่าผิดนะ <laughs> ก่อนหน้านี้ก็คือ ทำ ร้านซัก ด้านนู้นใช่ไหมฮะ ร้านซักด้านนู้นก็เป็นของ เครือญาติกันที่เราคอยดูแลด้วยกัน ร้านซักก็จะมีทั้งหมด7สาขา ทั่วสารคาม ลูกค้า ร้านซักผ้าเนี่ย เวลามาซักผ้า ก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมฮะประมาณ2 นาที2 ชั่วโมงกว่าผ้าจะเสร็จ เราก็เห็นลูกค้ามาก็เอาฝากซักค่ะ แล้วเขาก็ หายไปกินข้าวบ้างไปหาของกินบ้างเพื่อเขาหิวก็มาฝาก ก็เลยนั่งคิดว่า ทำไมเราไม่ทำร้านอะไรก็ได้ที่ให้ ลูกค้า มาซักผ้าแล้วก็ได้นั่งรอด้วยแล้วก็ได้กินอะไรด้วย ก็เลยคิดว่าจะเป็นร้านไอศกรีมกับอีกอย่างก็ อยากเปิดไอศกรีมให้แบบเห็นเด็กๆนักศึกษาก็มีเยอะ คิดว่า แถวนี้ก็ไม่มีก็ ไอศกรีมก็น่าจะเป็น ของที่เด็กๆชอบกินกันอยู่ ประมาณนี้ก็เลยเปิด จริงๆแล้วก็เราทำใจตั้งแต่แรกแล้วนะว่าการเปิดร้านใหม่ คือจะต้องไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังมากหรอก เราต้องการเปิด ให้คนรู้ไปเรื่อยๆก่อน อันนี้คืออุปสรรคหนึ่งก็คือ ลูกค้าเริ่มต้นเราอาจจะน้อยอยู่ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเปิดแล้วก็ การ สื่อสารโซเชียลเรายัง ไม่ดีพอ ก็อาจทำให้ ลูกค้าเรายังน้อยอยู่ แต่ก็มีมาเรื่อยๆหลังจากที่เราเริ่ม โพสต์ลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็เริ่มมีมา ลูกค้าเหรอ คือชอบทุกรสนะเพราะว่าแต่ละคนมาก็จะแบบ ชอบไม่เหมือนกัน
ความนิยมคือเท่ากันหมด
ใช่ใช่
แล้วพวกท็อปปิ้งพวกอะไรเนี่ยคุณพ่อ มีแบบว่าแนวคิดยังไงเหรอคะว่าเขาจะชอบอันนี้นะท็อปปิ้งอันนี้คุณน่าจะชอบนะมีเกณฑ์ในการ
ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งเนี่ยก็ต้องเป็นแบบคะอย่างเหมือนไอศกรีม เพราะกำหนดไม่ได้ลูกค้าชอบอะไรคือบางคนมาก็ ทานอันเดียวก็มีนะ ไม่หยิบเยอะก็มีบางทีก็ ชอบอันนี้อย่างเดียวเงี้ยเราต้องเอามาหลากหลาย ให้ถูกใจว่าลูกค้าเอาแล้วแต่อยากทานอะไรต้องมีในเนี้ย ต้องมีให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกเช้าเหรอฮะ ของทุกอย่างเนี่ยต้องดูว่า อันไหนขาด คือตั้งแต่ตอนกลางคืนลูกน้องอาจจะหยิบกินแล้วเราก็ต้องเติมลงไปให้เต็ม แล้วก็ของใหม่พวก บุฟเฟ่ต์มันจะมีผลไม้อะไรใช่ไหมพวกเนี้ยต้องคอยเปลี่ยนใหม่ตลอด พวกเนี้ย เปลี่ยนแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปเรื่อย ก็การเตรียมร้านก็ไม่ยุ่งยาก กำลังใจ ก็ มีคุณแม่คอยช่วยกัน คอยช่วยกันตลอดเพราะว่า ผมเองก็ ต้องแบ่งงานไปทำที่ร้านซักผ้าด้วย ส่วนหนึ่งก็ต้องให้ทางคุณแม่เขาดูแลแล้วก็ ว่างจากงานซักก็มาดูช่วยกันอย่างเงี้ย ก็ หวังว่า จะมีสาขา2สาขา3ขึ้นมา
มี plan จะทำอีกเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ เออ จริงๆ บุฟเฟ่เราไม่ได้เรียนรู้อะไรมากหรอก แต่ว่าบุฟเฟ่ไอศกรีม ความง่ายของเขาก็คือของก็ไม่เสียหาย แล้วก็เก็บได้ตลอด อีกอย่าง ลูกค้าก็บริการตัวเองเราไม่ต้องไปจ้างพนักงาน ลูกค้าส่วนมากก็จะบริการตัวเองก็ง่ายต่อเรา ทำให้เราแบบ ดูแลง่ายขึ้น อยากฝากคนที่เริ่มต้นธุรกิจนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไร ความอดทน อันดับหนึ่ง ก็ต้องเข้าใจว่าเปิดใหม่ ลูกค้าก็จะยังน้อย ทีนี้รายจ่ายก็จะยังเยอะอยู่ เราก็ต้องทนให้ได้ ต้องผ่านมันให้ได้ อดทนอย่างเดียวคือถ้าท้อก็คือล้มตั้งแต่แรกเลยล่ะ เพราะ เราทำเพื่อโอกาสที่มาถึงก็คือช่วง เปิดเทอมใหม่ นักศึกษาใหม่มาเยอะ นั่นแหละ คือเราจะรอแบบนั้น คือช่วงนี้เหมือนกับเป็นการโปรโมทไปเรื่อยๆก่อน รายได้น้อยก็ต้องทนแต่อย่าท้อแค่นั้นเอง พัฒนาก็มีแนวคิดว่า อยากจะเปิดอีกเพิ่มอีกถ้าเป็นไปได้ ประมาณ2สาขา แต่จะไม่รูปแบบอาจจะไม่ใช่ร้านแบบนี้ คืออย่าง รูปแบบหนึ่งอาจจะเปิด ที่ ตลาด ขามเรียง ตลาดขามเรียงนี่อาจจะพื้นที่อาจจะน้อย พื้นที่อาจจะน้อย การเปิดก็เวลาก็อาจจะจำกัด จะไม่กว้างไม่สะดวกสบายเท่าเราแต่ก็น่าจะเป็น บริการหนึ่งที่ว่า
แพลนไว้ใช่ไหม
แผนไว้ ของเราจะหลากหลายให้มันหลากหลายให้มากพวกทั้งเรื่องของทานเล่นหรือว่า ท็อปปิ้ง
วิ่ง
เอาแบบ <coughs> เขาจัดเต็มให้ไปเลย แล้วก็พวกเรื่องเครื่องดื่มน้ำดื่มเนี่ย ของเราจะมีพวกเป็นน้ำเก๊กฮวย น้ำมะตูมหรือว่าบางทีก็เป็นพวกน้ำส้มน้ำสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยคือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วข้อแตกต่างอันหนึ่งของจากร้านอื่นก็คือ ร้านเรามี อาหารด้วย ก็ทางบ้านไอศกรีมบุฟเฟ่ก็ ขอบคุณน้องๆที่มา ได้มาอุดหนุนแล้วก็ได้มา โปรโมทช่วยกันนิดนึง เพื่อให้ไอศกรีมทางร้าน มีลูกค้าเพิ่มขึ้นจะได้ขยายสาขาไปให้เยอะๆก็ขอบคุณน้องๆช่วยโปรโมทด้วยนะครับ